อัปสรปักษี เป็นลักษณะที่ผสมระหว่างนางอัปสรกับนก ซึ่งเป็นจินตนาการที่สร้างสรรค์ขึ้นมา น่าจะให้คล้องกับเทพปักษี ตามภาพที่ปรากฏจากสัตว์หิมพานต์ที่ธนาคารออมสินได้จัดทำขึ้นมานั้น เป็นภาพนางอัปสรที่ทรงเครื่องอย่างงดงาม ถือดอกไม้ และมีปีกหางอย่างนก หากมองผิวเผินจะเหมือนกับกินรีที่ปรากฏในท่าร่ายรำของกรมศิลปากร แต่ตรงนี้หางที่เป็นนกนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะกินรีจะมีหางเป็นกนก ส่วนอัปสรปักษีนั้นมีหางเป็นพู่คล้ายกับหางนก จากสมุดภาพสัตว์หิมพานต์ของกรมศิลปากร ที่เก็บภาพโบราณไว้ไม่ปรากฏภาพของนางอัปสรปักษี ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการคิดค้นขึ้นมาใหม่ อย่างไรก็ตาม อัปสรปักษีคงจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับเทพปักษีนั่นเอง